ก็ย่างร่างกันเลยไปดีพ่อแม่พี่น้องมือนี้กำลังกลับบ้านละยีมงานเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเด็กขยังงานโอ้ยบ่ทันได้หกนาทีฮะไงนั่งพักผ่อนว่ะเออมือนี้อากาศดีพ่อแม่พี่น้องเย็นแดดดีแดดวิวเป็นดอกเลยเด้ะเป็นดอกพ่อแม่ยัง คนนางพักพลยื้อหัวเข้าถุงในพี่น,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 เนอ,ปปอเกโอ,ปปอ,คอเคโอเควันน okay, okay. ไปไาไปเลยไปไปหมึกมาสิชายเยใช่ยังงด้กูเวนช้หม้กนีหม้อ không có mặt, không có ta tà, tà cũng bị nung lẹt đó 12 muỗng kìa, bài <laughs> 12 muỗng bài nè đấy bài em dèm เป็นบอดดเต็มทาแดดดีดีอากกันยางเมือ่ออกแต่งานนะพี่น้องมวยเบียดแต่งานน้อยเดียวเบียดเชี่ยอาบ6ชั่วโมงมาแล้วเน้ะบอดด้กินนียังนกรถทัวร์ก็จะมาเอาเครื่องจุดจีเคยวันท่า,าวันบอสจุดจี Rồi cho nhảy để học chút chi Chứ <laughs> bạn ăn không nào? Nhàng cổ bay nhàng cỏ ma Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không กัแถวหนึ่งมีหาวกแถวหลุดนะกลับไปพฟกลับมาออกแต่งานแล้ววันนี้ก็มีงานเห็ดพี่น้องเลยไปสิล่ะมาแต่เป็นๆพูดไปดูในกัญญาเมื่อแดดหักสีดลมๆเนาะสีดมๆสชีเย็นน้อยนึง Bên summary, năm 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 đây năm năm Bên năm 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 กนอีสิว่อะอะนน๋อนั่นมีฝนซักมาอีกพี you know? ่น,อน้องเห็นปะฝนซักสองแสงฝนซักสองแสงเฮ้ยมิกา hey, কমষ্ট বইনা অকে বাই হত লাই পিন্ধক মই একো পাই